ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีมวยแก้ว
สวัสดีครับท่านสมาชิก
สวัสดีครับ สวัสดีคุณดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เกมโรมาอีกเช่นเคยนะคะโอเคมาดูกันช้าว่า วันนี้ เราจะเล่นแต่หรือเปล่าเรามาที่ทุน ห้าร้อยบาทนะคะวันนี้เนาะ โอเคใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ ดูด้วยนะคะทุกคนนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะโอเคค่ะ เป็นสามสิบ เป็นสามสิบไปเลยนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า หนูจะกดชั่วโมงไปเลยนะครับ มาดูกันฟ้าว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือจะร่วง แต่หนูก็อาจจะพูดไม่เก่งหน่อยนะครับว่าหนูหนูไม่เคยทำคลิปเนาะ อาจจะพูดไม่เก่งเนาะอาจจะอินเตอร์เน็ตไม่ค่อยดีก็ จะปรับปรุงให้เรื่อยๆนะคะฝากกดติดตามด้วย จุดห้าร้อยนะจะได้อะไรหรือเปล่ามาดูกัน มาดูกันเลย อันนี้ ช้างค่ะ เออมาแล้ว เรื่องนี้โรม่าเป็นอะไรไม่รู้นะคะ นั่งบ่อยมากเลยครับ อ่าสวยค่ะ อุ้ยสวยครับสวย ร้อยห้าสิบบาท อุ้ยอุ้ยเกือบได้จนแถวนี้ จะได้ ถึงจะได้อยู่แล้วเมื่อกี้นี่เดียวเอง เห็นมันจะกดไปเองนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถึงสองร้อยแล้วทุกคน เจ็บแล้วเจ็บจะหมดแล้วเมื่อกี้ เข้าโบนัสครับ เข้าโบนัสเข้าโบนัส กดกลางไปครับโอ้โห โอ้โห อะไรอ่ะโล่ไม่พักเลย นอนรัวๆเลย น่าเกลียดอะเข้าโบนัสมาได้แต่โล่ สวย ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะ ดูลองเหมือนจะไม่ไม่สูงอุ้ย เอ๊ะ mega win mega win เลย อี อุ้ย สุดยอด เออ โอ้ย มาพันหนึ่งค่ะ มามาพันหนึ่งแล้วครับทุกคน ใส่ว่ามานี่ครับ ฉันจะเมก้าเลยเมื่อกี้ สุดยอด โอเคได้ free game ไปแล้วค่ะ ได้ free game ไปแล้วทุกคน มันแจกดีมากนะคะ เฮ้ย
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you.
ถ้าเดี๋ยวหนูจะขึ้น bet เพื่อชีพเป็นหกสิบเลยละกัน มาดูว่าจะได้ จะบวกอีกหรือเปล่าหรือว่าบวกแค่นี้
Hey girl, I'm waiting on you. I'm waiting on you. Come on and let me sneak you out and have a celebration. A celebration. The music up, the windows down.
เหมือนจะไม่แตกอะไรเลยทุกคน ไหลดาวเลย เหมือนหนูจะหมดตูดว่ะ
Doing what we do, just pretending that we're cool. So tonight, let's go crazy, crazy, crazy till we see the sun. I know we only met, but let's pretend it's love. And never, never, never stop for anyone. Tonight, let's get some and live while we're young. You and I, we're about to make some memories tonight. I wanna live while we're young. We wanna let's go crazy, crazy, crazy till we see the sun. I know we only met, but let's pretend it's love. And never, never, never stop for anyone. Tonight, let's get some.
ได้สี่เกม โอเค หรือว่าจะหลับ หรือว่าจะหมดแล้ว
And live while we're young.
กลับมาทุนเฉยเลย และหมวยเลือดนักสู้ด้วยไง ไม่ยอมแพ้ โอเค หมดตุท่าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จะสวัสดีครับ